หนึ่งร้อยบาทในการทำบุญยังเงินอย่างใดได้จ้ะเอาติดเลยจ้ะติดเลยติดเลยติดต้นเลยจ้ะ
อ่ะครับอีก
เอาติดต้นเลยจ้ะเอานะติดตรงไหนก็ได้จ้ะ นะติดตรงไหนก็ได้นะครับเอาน่าติดเลยจ้ะ
ท่านผู้ใจบุญครับท่านที่จะร่วมนะครับสมทบทุนนะครับ ทางวัดคงคาเรามีนะครับแบงค์ หนึ่งพัน บาทรุ่นใหม่นะครับ อ่าเป็นรุ่นแรกนะครับแบงค์ หนึ่งพัน รุ่นแรกนะครับอยากจะเรียนทุกท่านที่ อยากจะสะสมไว้นะครับ ในมูลค่าตอนนี้เริ่มที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เรียนเชิญนะครับ ประมูลแบงค์พันรุ่นแรกนะครับมูลค่าตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่ได้อยากจะสะสมไว้ก็เรียนเชิญนะครับคณะกรรมการนะครับ เริ่มที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเป็นแบงค์พันรุ่นแรกนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเราสมทบทุนกันนะครับในกองกฐินวัดคงคาแห่งนี้นะครับ ท่านใดที่จะประมูลก็เรียนเชิญนะครับที่โต๊ะกรรมการนะครับ บัตร หนึ่งพันบาทนะครับตอนนี้เป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับประมูลแบงค์กันนะครับเป็นแบงค์เก่าแบงค์พันรุ่นแรกนะครับมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ
ครับแบงค์พันรุ่นแรกนะครับ หายากมากจ้ะ นะ ที่บอกว่าไงนะอ๋อ แบงค์พันรุ่นแรกนะครับก็ ครับก็แบงค์พันจ้ะ นะตั้งไว้แล้วเมื่อกี้นี้นะ สามร้อยแล้วนะครับสามร้อยแล้วจ้ะ นะอ๋อพี่บอกว่าทำไมไม่พูดกับลอตเตอรี่ยังยังโอ้ยน่าติดใจเนาะนะครับเราเรียกว่าสามบาทจ้ะแบงค์พันรุ่นเก่านะครับก็ท่านใดนะครับ ถ้าเก็บไว้เป็นไว้กับพิฆาตจ้ะหายากมากนะครับไม่มีนะครับมีนะครับนี่จ้ะก็ขอเรียนเชิญจ้ะเอาพี่ขาติดได้เลยจ้ะจะติดต้นก็ได้ติดที่ตรงนี้ก็ได้จ้ะ นะครับก็เรียนเชิญนะครับนะ นะครับแบงค์พันนะครับนะสามร้อยแล้วจ้ะสามร้อยแล้วนะท่านจะทำบุญกับทางวัดเท่าไหร่ก็บอกได้เลยนะครับไว้เป็นที่ระลึก